โปรแกรม ZWCAD คุ้มที่สุดในตอนนี้ซื้อครั้งเดียวจบ หลายคนที่เคยใช้โปรแกรม AutoCAD มาก่อนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเมื่อมาใช้ ZWCAD แทบไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย เพราะหน้าต่างการใช้งานคล้ายคลึงกันมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่นะครับ ทดลองพิมพ์คีย์ลัดสำหรับคำสั่ง Line นะครับ พิมพ์ L ครับ กด Enter ไปหนึ่งครั้งครับ มาดูรูปแบบการเขียนแบบกำหนดเส้นตรงธรรมดานะครับ คลิกจุดที่ต้องการเขียนเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ ให้แน่ใจว่าเราเปิดปุ่ม Alter Mode ไว้ป้อนค่า ห้าสิบ Enter เลื่อนเมาส์ลงมาป้อนค่า ห้าสิบ Enter เลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายมือป้อนค่า ห้าสิบ Enter แล้วก็พิมพ์ C close นะครับ C Enter ไป มาดูรูปแบบการเขียนแบบการกำหนดองศานะครับ พิมพ์ L Enter หรือกด Space Bar ได้นะครับ จากนั้นคลิกจุดคลิกจุดที่ต้องการเขียนเลื่อนเมาส์มาป้อนค่า แปดสิบหกจุดหก Enter ครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านบนนะครับ ป้อนค่า แปดสิบหกจุดหก กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดสัญลักษณ์ตรงมอม้านะครับ แล้วจากนั้นก็ใส่ค่าองศาเข้าไปในที่นี้ผมจะใส่ หกสิบ กด Enter ครับ แล้วก็พิมพ์ C code ครับ ก็จะได้รูปแบบการเขียนแบบนี้นะครับสำหรับ ZWCAD นะครับ